เปิดชีวิตสุดปังของนักธุรกิจสาวสวยพันล้าน ทรายนรี
เป็นคนที่ทำงานเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันน่ะ
มีออกรายการ มีไลฟ์สดขายของบริหารจัดการคนด้วยบางทีเจ็ดโมงก็ต้องตื่นแล้ว เพราะว่าต้องส่ง ลูกไปโรงเรียนค่ะ ใช่
ส่งลูกไปโรงเรียนด้วย
แต่เป๊ะมาก อย่างที่แพทเห็นภาพเนี่ยคือพี่ทรายแทบจะ
ค่ะ
ยืนอยู่ในทุกจุด ต่อให้ตัวเองอ่ะไม่ได้ออกหน้ากล้องวันนั้น
ใช่
อืม
ก็ต้องมาเฝ้า
ก็จะอยู่หลังกล้องมาเฝ้ามาคอยถ่ายรูป
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้นี่
ค่ะ
มาดูยอดว่าลายเด้งดีหรือเปล่า
เข้าไหมเข้าไหม
เข้าหรือเปล่า
อ่า เมื่อก่อนเราเคย เอาง่ายๆเราเคยห่วงงานมากกว่าลูก มีบางช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย งานสำคัญ การสร้างครอบครัว การสร้างฐานะให้มั่นคงสำคัญ จนวันหนึ่งลูกเคยโหยโหยหาเราค่ะ แล้วพอวันหนึ่งเขาเขาก็ไปติดเพื่อนอย่างคนโตอะค่ะ
อืม
จากที่เขาเคยทักเราทุกวัน เคยถามเราทุกวันแม่ทำอะไรแม่กลับเมื่อไหร่ ไม่ถามไม่ทัก อันนี้เคยนั่งร้องไห้เลยนะคะ
ตีสิบเดย์เสาร์นี้บ่ายสามโมง ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus